จัดไปสิบพอแล้ว
อ
สิบห้า
มองอัพมันฟรีใช่ไหม
ถ้าถ้าเราหาคนได้ภายในดิสนะ
กำลังจะดับ
ถ้าหาได้ก็จะดี
อืม
เขาจะจะได้มีทัวร์ทัวร์นาเมนต์ในเวอร์ชั่นพิเศษ ที่ใครๆไม่สามารถเข้าได้ ก็คือเราจะเล่นแค่ เฉพาะชุมชนของพวกเรากันเอง เฮ้ยเอา perk นี้มากูรู้สึกกูเหนื่อยกว่าเดิมเลย
Hey, Tony, come with me.
หมดแล้วเหรอโคบา
เก็บไว้เก็บไว้ เมนโดซ่า
เจอแล้ว
รัสเซียเมนโดซ่า ชื่อแก๊งนี่ก็ น่าจะสมชื่อน่าดูเลย หมดแล้วเนาะ ต่อไปมันก็ให้หา
เอ๊ะ
หาทางลับ อยู่ไหนวะ ว่าตรงนี้ไม่มีแน่ๆ
เจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อตัวหนึ่ง
ไหนอ๋ออยู่นู่น
ตัวเดียว
ทำไมรู้สึก perk นี้มันเหนื่อยจังวะ perk จอห์นวิกเนี่ย
อืม นั่นแหละมัน สายไอ้นี่ ไม่เป็นไร
โทรมาเยอะเยอะเรา คิดว่ามึงจะรอดเหรอ
โอเคได้ถังที่สี่แล้ว
โอเคสวย เยี่ยมอย่างนั้นแหละ
เออ
อันแน่ ฮุกเกอร์จะมาทำอะไรเหรอจ๊ะ
เออ
อีซีโฟแล้ว
สีฟ้า
อาซิโฟไปบึ้มเลย
บูลโดเซอร์นะ
โอ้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 เจ็บหน้าเจ็บหน้า
ไปด้วย
แปดเสร็จ
ดูเซอร์ล่วง แหม perk นี่ก็โอเคอยู่ กระสุนมัน
ดูแล้ว
เพิ่มอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราฆ่าศัตรูหรืออะไรก็แล้วแต่ กระสุนมันจะได้เยอะ
อืม สรุปเราเป็นหมูหรือหมาเนี่ยโดนด่าเนี่ยแบบไม่รู้เรื่อง
ตามมีตามเกิด ไม่รู้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเด็ก โอ้ย เอ้ย
โดนแย่ว
ปีกล่วง ขึ้นมาขึ้นมาอย่าเพิ่งล้ม
กูก็
มันจะมีโคเกอร์มาเอาโคเกอร์ล่วง
โดนใครวะ
เกิดแล้ว
ระเบิดไฟไปแดก โอ้โหแฟด
อืมเขาโต้ส่งของมาแล้ว
โอเค ได้ของเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยฮอเบโดซ่ามาว่ะ
อ๋อมายิงเราเองเลยเหรอ
มันจะมาฆ่าเรา มันก็เลยส่งพวกมาให้มาทำลาย โรงแรมที่นี่ไง
อืม
แต่ยังดีที่เราไม่ได้โดนลูกหลงไปด้วย
อืม
เรียกง่ายๆคือลูกน้องมันทำงานพลาด งานต่อไปแล้วคือไปฆ่ามัน
เออ
ตอนนี้มันพลาดแล้ว
นายยิงในตาถั่วเลย
ตอนนี้มันพลาดไง ทางโอกาสดีของเราก็ไล่เก็บ
อืม
เดี๋ยวนะ แล้วพี่บิทเทิร์ดมาใช่ไหมไปกัน
ได้ยินว่ากัปตันพีเตอร์จะมาเหรอ
โอเค
ตอนนี้มันจะมี โจเซอร์
โอ้มากันบานเลยตรงนี้ ได้อะไรมา
ตังแน่ๆ
มันอยู่ใต้รถ
เชื่อกูไหมว่าเป็นยา
ทางใต้รถเลย
ไม่หรอกตัง ยามันต้องปรุงผมจำไม่ผิดด่านนะ
ตัง ที่
โอ้คนนี้เขาอาจจะรู้สูตรอยู่แล้วก็ได้
ใต้เท้า มันอยู่
ไม่หรอกสูตรมันบอกอยู่ตรงกำแพงอะ
ก็นั่นไง
บอกอยู่แล้ว
เอ๊ะเสียงโป๊กเกอร์จากไหนวะ
นั่นไงว่าแล้ว
ไม่ทัน
เดี๋ยวผมหาของเองหาของในกล่อง ถือ อาร์ พี จี มายังไม่ได้ใช้เลย พังบ่อยจังวะตู้เซฟเนี่ย
ไม่ใช่
รู้สึกแปลกไหมสว่านในด่าน Hotline Miami หนึ่งมันพังง่ายจังวะ
น้องมันจะยิงพังให้
โอ้ยไม่มีใครให้เป็นเหยื่อให้ อาร์ พี จี เลยขอยืมหน่อยอืม
หมูเยอะไป
ยิงยิงโดเซอร์มัน
นั่นแหละกระเด็นละ
ตัวที่มัน เกาะกันเป็นกลุ่มอะ
เออ
ไปโดเซอร์ไป
ไม่มีใครเป็นเหยื่อให้ให้ลูก อาร์ พี จี เลย ไปที่เขตไหน
งัด งัดเลย อะไรที่งัดได้คืองัดเลยใครที่มีโคบา
ขอดูก่อน Foggy Bottom เอ่อวิสกี้ โอเค
โอเคมันบอกเลยใช่ไหม จัดการเลย
อ่าอ่า
ละ
อันนั้นใช่ปะ
นี่คือไม่ใช่เป็นเป็น rocket กับอันนี้สูตรปรุงยา
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่นี่อันนี้
อ่าลองเดิมพันกล่องไปเลย
ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่อันนี้หัวรบนิวเคลียร์
นี่ล็อกเก็ต อ่านี่วิสกี้
วิสกี้นี่ไง
อ่าโอเค
เก็บมาเลยสวย และวิสกี้กับอะไรอีกหาดิ
ไม่มันเป็น Foggy Bottom อ่ะก็คือเป็นวิสกี้อย่างเดียว
กล่องวิสกี้โอเคสวย
เออ
งานเร็วสุดยอด
อืม
รอบนี้งานเร็ว
เดเซอร์เนี่ย เนี่ยอะไรฟอกกี้บัตบัตบัตทอมอ่ะ โอ้ย
โอเคยัง
โดน damage จากลูกกระสุนผมเหรอพี่
เดี๋ยว
ทำอะไร
เบนบอกช้าจังวะ
อยากใช้ล็อกเก็ต สองนาทียี่สิบวิ อันนี้เปล่าโดนไอ้ตรงอันนี้เปล่าโดนโดน นี่เปล่า ตรงเหงือกเปล่า
เหลืออีกกี่นาที
สองนาที
โอเค
เดี๋ยว
เฮ้ย อืม
อืม อืม
โอ้โห รถบ้าอะไร
พี่ใส่ขวดเสร็จตั้งนานละ พอดีเลย ห้าสิบวิ อืม
เฮ้ยแฟตแฟต
แต่ของหนักมาต้องใช้
โอ้เกือบไปแล้ว กี่นาที
ยี่สิบสี่วิ
โอเค
อืม
ไปเรียนรู้วิธีเล่นด่านนี้จากไหนเนี่ย
ดูจาก YouTube ช่อง Danny ที เอช ครับพี่
แม่งขายของตรงนี้เลย
แล้วมันจะมีอันนี้เขาบอกอยู่
เขาบอกอยู่ว่าเทคนิคคือดูยังไง
เรียบร้อยละไปออก
ใช่
เดี๋ยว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 กูมีของหนักอยู่อาจจะรอสักแป๊บนึง
เอามาเราผมแบกเอง
ไปหนึ่งไปฉันเอาจาก
อืม
ไปเดี๋ยวไปคุ้มกันก่อน
นั่น
อืม
โอ้โหเยอะอย่างเฮีย
อืม
เอ้ยเฮ้ย ยิงอะโดนดูคนด้วย
อ๋อ อาร์ พี จี ผมมันบอกว่าต้องต้องการลูกต้องการระเบิดอะ
กัปตันมา เอากัปตันมาเนี่ย
ไหนกัปตัน
กัปตันมา
ไม่รู้กูออก
ตรงข้างกัน
ออก ออกมาได้แล้ว
อ่าล่วงแล้ว
มาขึ้นมา
อืม น่าเสียดายไม่ซื้อไอ้บาซูก้าของไอ้โทนี่ไอ้สกาเฟนไม่ทันถ้าซื้อทันนะคงมันกว่านี้อีก ไปเดี๋ยวเปลี่ยนปืนดีกว่า
เข้าสู่วันที่สอง เราหลงเข้ามาอยู่ในคลังสินค้า ไอ้พวกนี้ก็เสร็จกู โดนเก็บซะ
เปลี่ยนมินิ เปลี่ยน minigun หน่อย
เอ้ยระเบิดอยู่ไหนวะ
เจอแล้วเนี่ย
อ๋อเจอแล้วอยู่นู่น เจอแบบทันควัน แล้วก็ตายแบบทันควัน
<laughs>
ไป เอ้ยเบโดซ่ามันหนีขึ้นลิฟต์ไปแล้ว
เยอะ
ว่างเปล่า ว่างเปล่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยระเบิดเคมอ
โอ้ระเบิด ได้ระเบิด
ระวังระวังเคมอด้วย
โอ้ย
ดูเส้นประตู
ไม่เจอเคมอไอ้สัตว์
โอ้ยมี
ระห่ำจริงๆ
ถ้ามีตัวประกันปลูกระเบิดนี่ช่วยไหม
ช่วยช่วยช่วยก็ดี
โอเค
เพราะว่ามันก็ได้ตังค์เหมือนกัน หยิบตังค์ไปด้วยก็จะดี
มีก้อนมีแค่เงินก้อนเดียวเองเหรอ
โอ้ยก้อนเดียวนี้ก็คุ้มแล้วนะจับตัวประกันนะ
ใส่เบาๆถือ minigun โคตรจะโคตรจะหลุดโลกเลย
ก่อน
โอเตอร์ บูลโดเซอร์ดาว
โอเคเปิดแล้วไปเลย
เงียบเหงาข้างหลัง เจอละ เปิดเรียบร้อย ทางนี้ ข้างบนเงียบเหงาไม่มีใคร ขึ้นมาข้างบนนี้ภายในสามนาทีโคตรเร็วจริงเรา
ถือว่านี่ก็เร็วแล้วนะ
อ่า
ไปเข้าเลย
Took care of the shield.
ไม่เก็บน้องโค มาไว้ในห้องน้ำ เอ้ยไม่ใช่ห้องน้ำห้องกล้อง
โอ้ยโดน sniper ยิง
เออ
ตาย
วันนี้ถ้าคำพูดไหนที่ผมแบบอยู่ๆก็หลุดนะฮะไม่ต้องแปลก กูเพ้อนะฮะ เพลียจากการทำงาน
โอ้ยโดนสไนอีกแล้ว
เขาเรียกว่าเพ้อ
นัดเลย
เพ้อหนัก
อ่าโดน
แต่เมื่อกี้กูก็ชั่วไปแล้วนะแล้วใครล้มอีกวะ
ปิด
มันบอกว่าเดี๋ยวมันจะส่งคนมาอีก ด้วย
ส่งมาดิเจอนี้ด้วยกัน
เฮลิคอปเตอร์
รับรองฝันร้ายแน่
ส่งมาไม่หยุดไม่หย่อนนะไอ้สัส
มา
น่ะมันส่งมาอีกแล้ว บ้านมึงเป็นการบินเหรอไอ้สัสส่งมาไม่หยุดเลยเนี่ย แล้วมันก็จะยิง
เรียนหาวาวน้
บึ้ม งานก็จะหาย โอ้ยเหี้ย
ำผมวาวน้ำแล้ว
ดับเลยดับไฟ ก่อนที่ไฟมันจะดับเราเพราะตอนนี้กูเริ่มเพ้อละ กูเริ่มพูดไม่รู้เรื่องละ
กำลังซ่อมดิวแล้วโดน sniper ยิง ขยันยิงเนาะ
คลิปนี้ก็จะเป็น คลิปดองนะฮะ หรือไม่ก็ผมอาจจะอัดเสร็จแล้วก็ลงเลยก็ได้ เพราะผมไม่อยากให้อัลกอริทึมหรือว่าคำสั่งในการอ่านของเนื้อหาของ ภายในช่องผมอะไม่อยากให้มันขาดหายไปอยากให้มันสม่ำเสมอนิดนึง
เออ โทษทีพี่
ไม่เป็นไร
โรเซอร์โรเซอร์
อาแตก โป๊กเกอร์ ไหนนะ หมดถอย และยกให้ อาร์ พี จี ลูกหนึ่ง
เหลือกี่นาที
สองนาทีสามห้า
โอเค
ไปเปิดข้างนอกดีกว่า ไม่ยอมไม่ยิงใช่ไหมเจโร่อืม อืม
แม่งยิงทีแม่งขวัดเทียบเกลี้ยงเลย
ดูซะ
นี่แหละคนอาวุธหนัก
แต่ปืนมันก็มีข้อเสียอยู่บ้างนิดนึง
พูดเองได้
เติมกระสุน อาร์ พี จี แป๊บ
ร้อยวินาที
อืม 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 อืมโอ้ย อืม
มันมีอะไรมา
คอปเตอร์อีกแล้ว
ไหน
มันมาอีกแล้ว
เฮ้ยระวังระวังระวังมันยิงเข้ามันยิงเข้ามาอีกแล้ว
โอ้ยไปยิง
ผมหนีก่อนพี่เลยอะ
ชีวิตเป็นโดซ่าอยู่ในชีวิตของพวกเรา ถ้ามึงตายพวกกูก็จะจบแค่ตรงนี้
อืมเราต้องวาวน้ำเนี่ย
โอเค
อืม โลแฟต ยิงเวิร์ด
โอ้โหแม่งมายิงไม่หยุดเลย
ว้าวเอาละ
หมดละ
โอเค
มีคนของกระเป๋า มีกระสุน อาร์ พี จี แป๊บ เปิดร่วง เลเซอร์ร่วง เตรียม reload reload พร้อมยิงใส่โซซ่าเจ็ดวิ
กี่นาที
สี่วิละ โอเคประตูเปิด
เตรียมยิงนะ ยิงพร้อมกันเลยไอ้นี่มันใส่ก่อนนะเอาเลย
อืม อืม
มันใส่ก่อนหนาปะไม่หนาเนาะ
ไม่นะตาย
รูดเลยรูดรูดรูด
นี่แหละคนอาวุธหนัก ยิงเข้ามาฮะ อืม อืม
เอ้ยฮอมาแล้วฮอพวกเรามาแล้ว
โอเคอืม อืม
โอ้ย
อืม
เอ๊ยอย่างนั้นแหละ
หมดยังอ่ะ โอเคหมดละ
ไปขึ้นฮอเลย